สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเราจะอัปเดตข่าวสารนะครับและความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับมานำเสนอให้กับท่านทุกวันเลยนะครับ ข่าวล่าสุดของลุงพลนะครับเซอร์ไพรส์ศูนย์รถยนต์ค่ายดังนะครับดึงลุงพลบ้านกกอกเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับลุงพลแห่งบ้านกกอกนะครับกลายเป็นเซเลบที่ลามไปถึงทุกวงการนะครับล่าสุดศูนย์รถยนต์ค่ายดังนะครับได้ดึงไปเป็นพรีเซนเตอร์เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นะครับหวังกระตุ้นยอดขาย คาดนะครับแฟนคลับแห่ไปดูลีลาการขายของลุงพลนะครับคนดังกันอย่างแน่นขนาดนะครับรายละเอียดจากทางเพจ Toyota Best สว่างแดนดินสำนักงานใหญ่นะครับระบุการเปิดตัวลุงพลบ้านกกอกพร้อมกับรถยนต์รุ่นใหม่กับการเปิดตัว New Yaris and Ativ นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นทิ้งท้ายหน้าฝนนะครับและสมรรถนะภายนอกและภายในผ่านไลฟ์สดเพจนะครับอยากรู้ว่าลุงพลมาทำอะไรนะครับมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับต้องติดตามในวันที่สี่กันยายนหกสามนะครับในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ fc ลุงพลสามารถถ่ายภาพได้นะครับหลังไลฟ์สดจบ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปครับเราลองมาฟังความคิดเห็นนะครับประชาชนที่ได้ทราบข่าวนี้กันดูนะครับคนแรกนั้นบอกว่ากำลังใจให้ลุงพลขอให้โชคดีตลอดไปครับ คนถัดมาบอกว่า ดีใจนำเด้อลุงพลขอให้ขายดิบขายดีเฮงๆปังๆรวยๆเลยจ้า fc ลุงพลจ้าคนถัดมาบอกว่านาทีนี้ต้องลุงพลสินค้าตัวไหนรีบเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์ขายดีแน่นอนคนถัดมาบอกว่า สินค้าตัวไหนอยากติดต่อแกมาทำงานให้ติดต่อแกโดยตรงเลยนะคะไม่ต้องผ่านผู้จัดการหรือใครทั้งนั้นนะคะให้แกได้เต็มๆเถอะสงสารแกคนถัดมาบอกว่าสุดยอดเลยงานเข้าลุงพลแล้วค่าตัวเป็นแสนแน่เลยเนี่ยคนถัดมาบอกว่าดีใจด้วยลุงพลจะได้รวยสักทีคนถัดมาบอกว่า เอาเลยลุงเอาให้ คนอกแตกตายเลยคนถัดมาบอกว่า เอาเลยลุงพลลุยโลดคนถัดมาบอกว่า รุ่งเรืองแล้วหมดเคราะห์หมดโศกต่อไปมีแต่ร่ำรวยสู้ๆคนถัดมาบอกว่า น้ำขึ้นให้รีบตักครับลุงพลคนถัดมาบอกว่าจัดเลยลุงพลเป็นเงินเอาเลยค่ะฟ้าเปิดแล้วลุงพลคนถัดมาบอกว่าคนอะไรจะดวงมหาเฮงได้ขนาดนี้ถ้าซื้อหวยคงเหมือนกับถูกรางวัลที่หนึ่งติดๆกันทุกงวดคนถัดมาบอกว่าได้รถฟรีสวยๆอีกคันจะไปจอดไว้ที่ไหนดีคนถัดมาบอกว่าสุดยอดเลยค่ะลุงคนถัดมาบอกว่าดีใจนำเด้อลุงพลสุดยอดเลยค่ะเชียร์ค่ะ คนต่อมาบอกว่าบุญนำพาวาสนาน้อมนำความสงสัยในวันนั้นทำให้มีในวันนี้คนต่อมาบอกว่าเงินทองไหลมาเทมาหาลุงพลคนต่อมาบอกว่าลุงนี่เจริญเจริญจริงๆคนต่อมาบอกว่าต่อไปคงไม่มีใครดูถูกได้อีกแล้วแต่ต้องอยู่ในศีลในธรรมตรงต่อตัวเองและผู้อื่นให้มากคนต่อมาบอกว่านี่คือสิ่งที่อยากเห็นมานาน โดยแต่ละภาคมีการสร้างเศรษฐกิจส่วนภูมิภาคด้วยตนเองโดยการสนับสนุนคนในพื้นที่เข้ามาทำงานขอบคุณพี่อุ๊บมาเป็นตัวนำให้เกิดการจ้างงานสำหรับคนต่างจังหวัดอย่างเราๆค่ะขอ พี่อุ๊บวิริยะย้ายไปจังหวัดอื่นด้วยนะคะจะได้เกิดการจ้างงานกันเกิดขึ้นอาจจะจัดแคมเปญล่าฝันบ้านนอกก็ได้ค่ะ คนถัดมานั้นบอกว่าเฮงเฮงปังปังนะลุง คนถัดมาบอกว่าสุดยอดไปเลย FC ลุงพลต้องอุดหนุนกันแน่ๆเลยคนถัดมาบอกว่าไม่แปลกที่จะมีคนจ้างถึงขนาดมีซิงเกิลเพลงอัปโหลดใน YouTube เป็นล้านวิวคนถัดมาบอกว่าอีซูซุน่าให้ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์มั่งลุงพลแกขับอีซูซุอยู่นะ คนถัดมาบอกว่า สุดยอดค่ะลุงพลไปให้สุด คนถัดมาบอกว่าขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะลุงพลป้าแต๋นพระคุ้มครองจ้าคนถัดมาบอกว่าตอนลำบากก็จนเหลือเกินฝาบ้านก็ไม่มี คนถัดมาบอกว่า ขอให้ลุงพลพร้อมครอบครัวและผู้มีอุปการะคุณต่อลุงพล มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปทุกคนนะคะ คนถัดมาบอกว่า จริงหรือนี่รอติดตามกันต่อไปครับคนถัดมาบอกว่า เอาเลยลุงขอให้ได้เงินเอาไว้ให้น้องๆเรียนสูงๆจ้าคนถัดมาบอกว่าขอให้เฮงๆขายดีๆ คนถัดมาบอกว่าดีใจด้วยนะคะขอให้ลุงพลรักษาความดีต่อไปนะคะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับและเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับลุงพลป้าแต๋นนะครับก็ได้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเราจะอัปเดตข่าวสารล่าสุดและอัปเดตความคืบหน้านะครับที่น่าสนใจของลุงพลให้ท่านฟังทุกวันเลยนะครับ ชมภาพประวัติศาสตร์จินตลาภูลลาภลุงพลเคียงคู่บนเวทีงานบวงสรวงพญาเต่างอยนักร้องสาวเสียงพิณอย่างคุณจินตลาภูลลาภเจ้าของผลงานเพลงเต่างอย นำชาวบ้านนับพันรำบวงสรวงและไหว้สาพญาเต่างอยบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางนักท่องเที่ยวนับหมื่นพร้อมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเต็มวงคู่กับลุงพลแห่งบ้านกกอกลุงของน้องชมพู่ วันที่ หนึ่ง กันยายน หกสาม ที่ลานพญาเต่างอย สวนสาธารณะริมน้ำพุง ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ได้มีพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในงานไหว้สาพญาเต่างอย และไหลเรือไฟประจำปี สองห้าหกสาม โดยบรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยความอิ่มบุญกันทั่วหน้า จากนั้นนะครับก็มีการถวายองค์พระป่า เพื่อสมทบการก่อสร้างสะพานบุญเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เชื่อมต่อระหว่างพญาเต่างอยไปยังวัดพระธาตุเต่างอยนะครับ ท่ามกลางการคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นนะครับ ต่อมาในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ นักร้องสาวเสียงพิณอย่างคุณจินตลาภูลลาภ เจ้าของเพลงเต่างอยนะครับ อันโด่งดังแต่งชุดสีแดงนะครับ ร่วมกันกับชาวบ้านนับพันนะครับ แต่งกายด้วยชุดชนเผ่าภูไทยพื้นเมืองนะครับ ได้รำบวงสรวงถวายแก่พ่อปู่พญาเต่างอยนะครับ โดยใช้เพลงเต่างอย และเพลงทำนองดนตรีพื้นเมืองนะครับ ใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จึงเสร็จพิธีนะครับ จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ นายมนสิทธิ์ ไพศาลีธนวัฒน์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับ ทำพิธีเปิดงานไหลเรือไฟนะครับ อำเภอเต่างอยประจำปี สองห้าหกสาม อย่างเป็นทางการนะครับ ก่อนที่คุณจินตลาภูลลาภจะขึ้นเวทีนะครับ เปิดคอนเสิร์ตแบบเต็มวงนะครับ ซึ่งมีการเชิญลุงพลหรือชัยพลวิภานะครับ แห่งหมู่บ้านกกอกลุงของน้องชมพู่นะครับ ขึ้นเวทีด้วยนะครับ ผ้าฝ้ายย้อมครามสีน้ำเงินนะครับ เข้าสลับลายสก๊อตนะครับ สีขาวและร้องเพลงคู่กันกับนักร้องสาวนะครับ โดยมีแดนเซอร์คือป้าถอนและป้าจำลองนะครับ คอยสร้างสีสันตลอดเวลา นักร้องสาวเสียงพิณยังโชว์นะครับ เสียงแหบเสน่ห์นะครับ อีกหลายเพลง มีแฟนคลับของจินตลานะครับ และแฟนคลับของลุงพลนะครับ มาติดตามชมกว่า หนึ่งหมื่น คนครับ นอกจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงตอบรับนะครับ จากแฟนเพลงนะครับ ที่ได้ชื่นชมลุงพลไว้นะครับ ก็มาฟังกันเลยนะครับ คนแรกนั้นบอกว่าสุดยอดค่ะลุงพล พี่จินน้องไอซ์ คนต่อมาบอกว่าขอชื่นชมทีมงานคุณภาพของพี่จินตลา และตัวพี่จินเองน่ารักมากค่ะ ให้เกียรติแขกรับเชิญได้ดีมากๆค่ะ ขอชื่นชมจากใจจริงค่ะ และขอให้ทีมงานพี่ปังๆยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสลุงพลได้แจ้งเกิดในวงการด้วยนะคะ ถือว่าพี่ได้ทำบุญไปในตัวด้วยค่ะ คนต่อมาบอกว่า เย่เย่ขอเสียงหน่อยจ้า ลุงพลพี่จินของพวกเรามาแล้ว คนต่อมาบอกว่า ตอนพี่จินชวนลุงพลไปซ้อมกันสองคน น้องไอซ์มีความหวงลุงพลแทนป้าแตน ฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักทั้งเวทีค่ะ คนต่อมาบอกว่า คักคักมวนมวน ลุงพลร้องเพลงเพราะน้องไอซ์เต้นพริ้วมาก นัดชิวก็เก่งมาก ดูไปยิ้มไป ลุงพลและน้องไอซ์ขอให้ปังๆ ได้เป็นซุปตา เป็นบอยแบรนด์ระดับอินเตอร์ คนต่อมาบอกว่า ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครเข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำดีๆขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปคนต่อมาบอกว่า น้องไอซ์เบาได้เบาเกรงใจแดนเซอร์พี่จินตลาด้วยคนต่อมาบอกว่า ใครกดไลค์เมนต์นี้ขอให้รวยๆนะคะคนต่อมาว่าคุณจินตลานอกจากร้องเพลงไพเราะแล้วยังเป็นคนมีจิตใจดีงามรวมทั้งไหวพริบ หลายอย่างบนเวทีแสดงถึงภาวะการเป็นผู้นำขอชื่นชมด้วยใจจริงค่ะ คงจะดังอีกนานเพราะได้ทีมงานที่ยอดเยี่ยมมีความพร้อมหลายด้านสังเกตจากการเตรียมงานอย่างมืออาชีพสุดยอดค่ะฝากดูแลลุงพลและครอบครัวด้วยนะคะเพราะเขาเป็นคนซื่อและเป็นคนดีค่ะคนถัดมาบอกว่าคนเยอะมากน้องไอซ์ไม่กลับไปเป็นนักข่าวแล้วเหรอคะเป็นแดนเซอร์ไปซะละฮ่าฮ่าคนถัดมาบอกว่า หนุกหนานมากๆเลยดูไปยิ้มไปจนฟันแห้งหมดแล้วฝากคุณจินตลาดันลุงพลให้ดังสุดๆค่ะคู่คุณจินไปนานๆนะคะรักคุณจินตลารักลุงพลค่ะคนถัดมาบอกว่าดูไว้ซะสาวิตรีคนถัดมาบอกว่าสุดยอดไปเลยครับลุงพลพี่จินตลาสู้ๆครับลุงพลป้าแต๋นคนถัดมาบอกว่า ดีต่อใจมากๆขอบคุณพี่จินที่พาลุงพลป้าแต๋นน้องไอซ์นัทชิวขึ้นเวทีนะคะดูแล้วมีความสุขมากๆค่ะจากที่พี่มีแต่ความทุกข์ในใจในวันนี้ได้ดูคลิปนี้แล้วมีความสุขมากๆค่ะช่วยต่อชีวิตของพี่ไปอีกค่ะวันนี้มีความสุขมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะรักคุณจินตลาที่สุดเลยจ้าคนมาบอกว่า สุดยอดมากค่ะเก่งและน่ารักมากๆบรรยากาศอบอุ่น ชมแล้วมีความสุขมากค่ะ เอฟ ซี ทั้งลุงพลทั้งจินตลาค่ะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเสียงตอบรับนะครับและคำชื่นชมจากประชาชนนะครับและแฟนคลับของลุงพลและพี่จินตลานะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับว่ารู้สึกอย่างไร ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ